สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ 100 บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวใครอยากมีรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android นะครับในส่วนของ Google Play Store ในส่วนของ iPhone เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันดาวน์โหลดได้หรือเปล่าถ้าเรามี iPhone นะครับก็ลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดดูนะครับถ้ามีเราก็ดาวน์โหลดแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าน่าจะเล่นได้แค่ Android นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เลยเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนและก็ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับตัวแอปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในส่วนของการใช้งานในคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับมี3เมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะเมนูที่1นะครับเป็น My เมนูที่2เป็นบันทึกนะครับแล้วก็เมนูที่3เนี่ยเป็นบัญชีนะครับเรามาดูที่เมนูที่1นะครับในการทำเงินนะครับก็จะมีหัวข้อด้านบนตรงนี้นะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นระยะทางนะครับระยะทางก็คือการเดินทางของเราสมมุติว่าเราเดินทางไปในจังหวัดอื่นๆหรือว่าไปทำงานเนี่ยโดยการนั่งรถเราสามารถเปิดเน็ตเปิดแอปนี้ไว้นะครับเมื่อเราเดินทางเนี่ยมันจะมีถังสีเขียวเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ทั้งหมด3ถังเห็นไหมผมครบ 100% ทั้ง3ถังเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเดินทางไกลแล้วก็ผมเปิดแอปนี้ไว้ในการเดินทางนะครับก็คือทำเงินไปด้วยนะครับแล้วเราจะมีรายได้อย่างไรก็คือเราสามารถกดรับเพชรตรงนี้ได้นะในการกดรับเพชรเนี่ยก็คือ45เพชรบวกเปิดสุ่มกาชาอีก1รอบนะครับแต่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอก่อนแต่ถ้าเราไม่รับนะครับเราไม่อยากดูวิดีโอเพิ่มนะครับเราก็กด get 10 เพชรเลยแค่ได้แค่10เพชรเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเก็บ45เนี่ยเราก็กดตรง45ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ผมกดยังไม่กดรับแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมมากดรับที่หลังนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนี่จะเป็นโฆษณาในแอปนะแล้วก็เมนูที่2นะครับตรงนี้จะเป็นก้าวนะครับในการเดินถ้าเราเดินเนี่ยหรือว่าเราทำงานประจำนะครับในการเดินทุกวันอยู่แล้วเราเดินทุกวันอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเน็ตเปิดแอปไว้ได้นะครับมันก็จะนับจำนวนก้าวให้เรานะครับตั้งแต่ 1,000 5,000 10,000 นะครับผมเก็บจำนวนก้าวตรงนี้ไปและเราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับในส่วนของ 45 เพชรนั่นเองนะครับเหมือนกับการกดรับระยะทางตรงนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับตรงนี้เราจะต้องรอแบบสำรวจเข้ามาให้เราทำนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแบบสำรวจเข้ามาให้เราทำนะครับต่อมาก็จะเป็นอันดับเนาะในการจัดอันดับตรงนี้นะครับกดเข้ามาเป็น ranking นะถ้าใครติดอันดับเนี่ยก็สามารถรับรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับรางวัลต่ออันดับนะครับผม ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็คือของผมเนี่ยตรงนี้นะครับกูป้อมเนี่ย750นะครับผมได้รับตรงนี้150นะครับกดได้รับปุ๊บนะครับมันก็จะรวมขึ้นที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมเห็นไหมรวมไปแล้วนะนี่ครับนี่คือการติดอันดับในส่วนของ ranking ถ้าเราติดอันดับเนี่ยเราสามารถรับได้นะครับผมดู top 10 ได้นะไอ้ top 100นะครับอันนี้ก็จะเป็น top 100ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมที่เขาติดอันดับไปแล้วก็เขาทำในส่วนของเพชรสูงสุด 200,000 เลยนะทุกคนโอ้ยเขาทำเก่งมากนะทุกคนก็สามารถทำแล้วก็ติดอันดับได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นของผมติดอันดับที่215นะก็ถือได้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการเพิ่มของเพชรนะนี่ครับในการติดอันดับตามนี้เลยนะครับของสัปดาห์ต่อไปนะครับเราก็เข้ามาดูได้เลยนะครับเวลาที่เหลืออีก6วันนะสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับในการแจกรางวัลตรงนี้นะครับเมนูที่2ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการบันทึกระยะทางในการเดินของเรานะครับในการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับและก็บัญชีนะครับสำหรับบัญชีตรงนี้เนี่ยใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับกดเข้ามาที่บัญชีแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีรหัสการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับกดแชร์รหัสตรงนี้ได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนอย่างไรนะครับต่อมาการถอนเงินนะครับดูที่ด้านบนนะครับจำนวนเพชรแล้วก็วงกลมนะครับที่เป็นกล่องของขวัญเนาะกดเข้าไปเลยตรงนี้จะเป็นการเพิ่มไอเทมนะครับสำหรับคนที่จะเพิ่มถังให้มากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยมี3เพิ่มอีก1เป็น4นะครับแต่ว่าเราจะต้องใช้จำนวนเพชรในการแลกเปลี่ยนอันนี้ไม่คุ้มนะและก็ไม่แนะนำต่อมาอันที่2นะครับจะเป็นการแลกของรางวัลนะครับในของรางวัลเนี่ยก็จะมี Grab นะครับผม Grab Mart Grab Food นะครับ Shopee Pay นะครับ Starbucks นะครับ Swensen's นะครับผมแล้วก็ Top Online True Money Wallet นะครับแล้วก็เป็น Grab Express นะครับเราก็สามารถแลกรางวัลตามนี้ได้เลยสำหรับใครที่จะแลก True Money Wallet เนี่ยเราก็เลือกเป็น True Money Wallet 100 บาทนะครับจะต้องมีเพชรอยู่ที่ 100,000 เพชรนะครับถึงจะทำการแลกเงิน True Money Wallet ได้หลายๆคนเนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะสำหรับคนที่เขาทำในส่วนของแอปนี้ทุกวันนะครับการบริจาคนะครับผมก็ตรงนี้จะมีการบริจาคอยู่นะครับแต่ใครที่ไม่บริจาคก็ได้นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การทำเงินการถอนเงินก็เมื่อเรามีเพชรครบแล้วเราก็แลกเงินได้เลยนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดดูนะสำหรับคนที่ขับรถเดินทางระยะไกลอยู่แล้วนะครับใครที่ทำงานขับรถเนี่ยเหมาะสมมากๆนะครับผมก็เปิดแอปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขับรถไปเมื่อครบทั้งหมด3ถังนะครับครบ3ถังตรงนี้เราก็กดรับคะแนนทุกครั้งนะครับกดรับคะแนนกดเก็บคะแนนได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าครบแล้วเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะสำหรับเราเดินทางทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็กดรับแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android นะครับในส่วนของ Google Play Store ในส่วนของ iPhone เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันดาวน์โหลดได้หรือเปล่าถ้าเรามี iPhone นะครับก็ลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดดูนะครับถ้ามี เราก็ดาวน์โหลดแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าน่าจะเล่นได้แค่ Android นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เลยเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนและก็ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปมาให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับตัวแอปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในส่วนของการใช้งานในคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับมี3เมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะเมนูที่1นะครับเป็น My เมนูที่2เป็นบันทึกนะครับแล้วก็เมนูที่3เนี่ยเป็นบัญชีนะครับเรามาดูที่เมนูที่1นะครับในการทำเงินนะครับก็จะมีหัวข้อด้านบนตรงนี้นะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นระยะทางนะครับระยะทางก็คือการเดินทางของเรา สมมุติว่าเราเดินทางไปในจังหวัดอื่นๆ หรือว่าไปทำงานเนี่ยโดยการนั่งรถเราสามารถเปิดเน็ตเปิดแอปนี้ไว้นะครับเมื่อเราเดินทางเนี่ยมันจะมีถังสีเขียวเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ทั้งหมด3ถังเห็นไหมผมครบ 100% ทั้ง3ถังแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเดินทางไกล แล้วก็ผมเปิดแอปนี้ไว้ในการเดินทางนะครับก็คือทำเงินไปด้วยนะครับและเราจะมีรายได้อย่างไรก็คือเราสามารถกดรับเพชรตรงนี้ได้นะในการกดรับเพชรเนี่ยก็คือ45เพชรบวกเปิดสุ่มกาชาอีก1รอบนะครับแต่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอก่อนแต่ถ้าเราไม่รับนะครับเราไม่อยากดูวิดีโอเพิ่มนะครับเราก็กด get 10 เพชรเลยแค่ได้แค่10เพชรเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเก็บ45เนี่ยเราก็กดตรง45ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ผมกดยังไม่กดรับแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมมากดรับที่หลังนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนี้จะเป็นโฆษณาในแอปนะแล้วก็เมนูที่2นะครับตรงนี้จะเป็นก้าวนะครับในการเดินถ้าเราเดินเนี่ยหรือว่าเราทำงานประจำนะครับในการเดินทุกวันอยู่แล้วเราเดินทุกวันอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเน็ตเปิดแอปไว้ได้นะครับมันก็จะนับจำนวนก้าวให้เรานะครับตั้งแต่ 1,000 5,000 10,000 นะครับผมเก็บจำนวนก้าวตรงนี้ไปและเราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับในส่วนของ45เพชรนั่นเองนะครับเหมือนกับการกดรับระยะทางตรงนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับตรงนี้เราจะต้องรอแบบสำรวจเข้ามาให้เราทำนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแบบสำรวจเข้ามาให้เราทำนะครับต่อมาก็จะเป็นอันดับเนาะในการจัดอันดับตรงนี้นะครับกดเข้ามาเป็น ranking นะถ้าใครติดอันดับเนี่ยก็สามารถรับรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับรางวัลต่ออันดับนะครับผมในอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็คือของผมเนี่ยตรงนี้นะครับกูป้อมเนี่ย750นะครับผมได้รับตรงนี้150นะครับกดได้รับปุ๊บนะครับมันก็จะรวมขึ้นที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมเห็นไหมรวมไปแล้วนะนี่ครับนี่คือการติดอันดับในส่วนของ ranking ถ้าเราติดอันดับเนี่ยเราสามารถรับได้นะครับผมดู top 10 ได้นะไอ้ top 100นะครับอันนี้ก็จะเป็น top 100ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมที่เขาติดอันดับไปแล้วก็เขาทำในส่วนของเพชรสูงสุด 200,000 เลยนะทุกคนโอ้ยเขาทำเก่งมากนะทุกคนก็สามารถทำแล้วก็ติดอันดับได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นของผมติดอันดับที่ 215 นะก็ถือได้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการเพิ่มของเพชรนะนี่ครับในการติดอันดับตามนี้เลยนะครับของสัปดาห์ต่อไปนะครับเราก็เข้ามาดูได้เลยนะครับเวลาที่เหลืออีก 6 วันนะสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับในการแจกรางวัลตรงนี้นะครับเมนูที่ 2 ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการบันทึกระยะทางในการเดินของเรานะครับในการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับและก็บัญชีนะครับสำหรับบัญชีตรงนี้เนี่ยใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับกดเข้ามาที่บัญชีแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีรหัสการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับกดแชร์รหัสตรงนี้ได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนอย่างไรนะครับต่อมาการถอนเงินนะครับดูที่ด้านบนนะครับจำนวนเพชรแล้วก็วงกลมนะครับที่เป็นกล่องของขวัญเนาะกดเข้าไปเลยตรงนี้จะเป็นการเพิ่มไอเทมนะครับสำหรับคนที่จะเพิ่มถังให้มากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยมี3เพิ่มอีก1เป็น4นะครับแต่ว่าเราจะต้องใช้จำนวนเพชรในการแลกเปลี่ยนอันนี้ไม่คุ้มนะและก็ไม่แนะนำต่อมาอันที่2นะครับจะเป็นการแลกของรางวัลนะครับในของรางวัลเนี่ยก็จะมี Grab นะครับผม Grab Mart Grab Food นะครับ Shopee Pay นะครับ Starbucks นะครับ Swensen's นะครับผมแล้วก็ Top Online TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็เป็น Grab Express นะครับเราก็สามารถแลกรางวัลตามนี้ได้เลยสำหรับใครที่จะแลก TrueMoney Wallet เนี่ยเราก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet 100 บาทนะครับจะต้องมีเพชรอยู่ที่ 100,000 เพชรนะครับถึงจะทำการแลกเงิน TrueMoney Wallet ได้หลายๆคนเนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะสำหรับคนที่เขาทำในส่วนของแอปนี้ทุกวันนะครับการบริจาคนะครับผมก็ตรงนี้จะมีการบริจาคอยู่นะครับแต่ใครที่ไม่บริจาคก็ได้นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การทำเงินการถอนเงินก็เมื่อเรามีเพชรครบแล้วเราก็แลกเงินได้เลยนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดดูนะสำหรับคนที่ขับรถเดินทางระยะไกลอยู่แล้วนะครับใครที่ทำงานขับรถเนี่ยเหมาะสมมากๆนะครับผมก็เปิดแอปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขับรถไปเมื่อครบทั้งหมด3ถังนะครับครบ3ถังตรงนี้เราก็กดรับคะแนนทุกครั้งนะครับกดรับคะแนนกดเก็บคะแนนได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าครบแล้วเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะสำหรับเราเดินทางทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็กดรับแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ